ริ่ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Basketch อีกครั้งหนึ่ง และวันนี้ วันดีวันสงกรานต์วันที่ 14 เรามาซื้อเนี่ยครับเขี้ยวหนุมาน เพื่อมาซื้อสงกรานต์ Happy Pack มอและโมบ 65 อัน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะ วันนี้ก็ขออนุญาตใช้ดวงหน่อยแล้วกัน ไปเฮียหมุนติ้วเลย <laughs> แค่เปิดมาก็หมุนติ้วซะแล้ว เฮ้ย อ๋อ การซื้อสำเร็จตกใจหมดครับ เหลือ 610 ถามว่าที่เหลือเอาไปทำอะไร ที่เหลือก็ซื้อตัวละครครับ <laughs> ซื้อยูริอะไรอย่างนี้ แต่ผีมันใช้พ้นด้วงซื้อได้ไง นี่ผมคิดมันแล้ว เราจะไปเปิดกาชากันเลยดีกว่า เอาละครับ เห็นเขาบอกว่า มันมีโอกาสบั๊กเวลาเปิดนะ ผมค่อยเปิดทีละอันละกัน โอ้โห อันแรก อันที่สองไปก่อน เฮ้ย ของฟ้าออกเฉย อย่างรวดเร็ว อ๋อ คลิปไม่ได้ คลิปไม่ได้ ยืนยันไปก่อน ผมต้องกดอย่างนี้ทุกครั้ง เพราะกลัวมันออกมา 5 อัน เฮ้ย เฮ้ย สีฟ้ายังต่อเนื่องครับ คอมโบจัดๆ คลิปไม่ได้ กลับก่อน กลับก่อน คอมโบจัดๆ เปิดไป3อันแล้วนะ เฮ้ย อ้าว แอดมินอย่าห้ามผม เฮ้ย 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 ขาว ฟ้าฟ้าเขียว ขาวฟ้าฟ้าเขียวไปแล้วฮะ เฮ้ย โปรไฟล์การ์ตูนยูริ เฮ้ย ขาวฟ้าฟ้าเขียวเขียว ผมก็ใช้ดวงโหดจัดเกิน ไปครับ ขาวไปก่อน นี่ HFF Purple Slime แต่ก็น่ารักนะ เป็นอันขาวที่น่ารักมาก เกลียดสติกเกอร์มากเลยฮะ ไป Green Devil ว้าว โอ้โห เหล็กไหล5อัน Cover me เกลียดเทคแบบนี้มากเลยเนี่ย คือถ้ามันมาเป็นแบบ โอ้ยได้โปรไฟล์เยอะจังเลยก็ดีนะครับ เฮ้ย 1 2 3เหล็กไหลไปก่อน เหล็กไหลได้เยอะๆมันก็เอาไปซื้อของได้นะ HFF Bunny เฮ้ย เฮ้ย สีม่วงออกคุณผู้ชม เย็ดเค เฮ้ย เอาเรื่อง Phoenix Chains เย็ดเค เอาเรื่องนะเนี่ย เอาละครับกำลังจะครบ15อันแรกฮะ ไปครับ เอ้าเชี่ยนี่ว่าละยังไม่ได้กด <laughs> แตก ไปก่อนเลย19อันแรกต่างหากละ <laughs> มันต้องกดสลับมาทุกครั้งอะ ไม่งั้นแม่ง5อันอัตโนมัติเลย โอ้ยเหล็กไหล เอาละครับก็ผ่านไปละ20อันแบบงงๆ ไปต่อ Get one amulet ต่อ ลุย เอาลืมกดอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย มันจะไปไวไปหน่อยไง โอเค กลับมาครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ โอ้ ไปได้โปรไฟล์อะผมว่าก็ยังดีกว่านะ เฮ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย หมวกคาวบอยเว้ย เอ้ย เหล็กไหล เหล็กไหล เหล็กไหล5ก็ดีกว่า1อะ อ๋อ นี่ไอ้เหี้ย ออก1เลย เฮ้ย จะครึ่งหนึ่งแล้วปะ ครึ่งหนึ่งแล้วปะ เฮ้ย ครึ่งหนึ่งแล้ว อุ้ย เหล็กไหลเน้นๆ เหล็กไหลเน้นๆ เหล็กไหลอีกแล้วจะ50อันแล้ว และกำลังจะผ่านไป35ไห โวเอาให้ มาครับเปิดอย่างต่อเนื่อง30ไหสุดท้าย เหล็กไหลยังคงออกมายังไม่หยุดยั้ง ผมก็ยึกยักจังเลย HFF Purple Armor ได้โปรไฟล์ก็ยังดีเอาไว้เปลี่ยนได้เรื่อยๆเนาะ โอ้ยการ์ตูนติม สติ๊กเกอร์เขียวยังดีกว่าสติ๊กเกอร์ขาว เหล็กไหลเขียวก็ยังดีกว่าเหล็กไหลขาว ผ่านไปแล้ว40อันเอาไอ้นี่มันซ้ำมันเนี่ยเดี๋ยว ผมว่าหน้าตามันคุ้นๆผ่านไปแล้ว40อันนะเหลือ25อันสุดท้ายเฮ้ย มันต่างกับเมื่อกี้ไงวะ ต่าง <laughs> ในสีอะ กดด้วยเดี๋ยวมันจะออก5ออก5เดี๋ยวซวย ก็คีย์ไอเทม เฮ้ยต้องพักยกปะเนี่ยมันขาวรัวๆนะเว้ย 1 2 3เอาแล้วครับมันก็ไม่จะผ่านไป45อันแล้วครับ โอ้ผมที่กับตาเปิดเลยฮะโอ้ยนีออนเบล สวยสวย โปรไฟล์สวย20อันสุดท้าย ยังคงความเขียวนะฮะแต่ว่ามันได้เหล็กไหลไงที่ประเด็น นะฮะ18อันสุดท้าย Help me help me help me โอ้ โอ้เย่ สวยงาม <laughs> เหลือ15อันสุดท้าย พักยกก่อนนะป่ะตอนนี้แม่งเหล็กไหลอย่างล้นเลย เหล็กไหลอย่างล้นเลย โอ้โหแล้วผมบอกเลย เหล็กไหลมันต้องมีเยอะมากๆอ่ะถึงจะ เอามาซื้อ skin พวกนี้ได้อ่ะ ซึ่งแม่งแบบ เหล็กไหลไม่พอ ไอคนที่ได้ชุดพวกนี้มันคือยังไงวะ <laughs> ผมเริ่มสงสัยแล้ว เติมไปเท่าไหร่วะเนี่ย15สุดท้ายไปต่อครับไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วนะ14เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god shit man เฮียอะไรวะเนี่ยออกม่วงแต่ว่า เฮียได้เหล็กไหล คุณผู้ชม ผมว่าของคลิปที่เจอลิสเปิดแล้วแม่งอะไรวะฟ้าแต่เป็นเหล็กไหลที่ว่าหยาบเลยนะได้8เหล็กไหลโอ้ผมเปิดได้ม่วงแต่แม่งเหล็กไหล10โคตรช็อก เย้ย เนี่ยฮะโอกาส 2% เลยฮะเมื่อกี้ 2% แล้วคือทำไมได้เหล็กไหลวะ โหแล้วไอ้พวกนี้แม่งคือ ตำนานเหรอ ชุดเซตในตำนานอ่ะ เชี่ย เปิดกันยังไงวะได้ ไปยังไงวันเนี้ย เหลือ12อันสุดท้ายครับ ใจนิ่งใจนิ่ง ไม่หวั่นเกรงการ์ตูนอ่อง ไม่หวั่นเกรงตอนเหล็กไหล เหล็กไหลแล้วไงวะ เหล็กไหลแล้วไงวะ โอ้ โอ้โหเหมือนมันออกมาเพื่อตอกย้ำอะไรสักอย่าง โอ้ เน้นๆนะเหล็กไหลไอ้สัตว์ แฮนด์สุดท้ายครับเอาหน่อยเพื่อน อ๋อกด5ไม่ได้ก็ถูก มีไม่ถึง5แล้วไงโอ้ย3อันสุดท้ายครับยังไงดีครับ พุทโธธัมโมสังโฆ แม่ เหล็กไหลเข้าร่างกาย เอาค้างเลย2อันสุดท้ายครับ คิดนานนะคิดนาน หม้อบอกสัตว์หม้อแตกเชียเอ้ย เฮ้ยเนี่ย มึงบักแล้วเหลือ2หาย ก็แย่แล้วเดี๋ยว ผมมันเหลือ2หาย แล้วอยู่ดีมันไป0เพราะมัน error โอ้ยหยาบ หยาบแล้วอย่างเงี้ย แจ้ง แจ้ง แจ้งเลย โอเคครับก็จบไปแล้วกับการเปิดไหเดี๋ยวผมขอไป เอาคลิปเนี้ยไปส่ง report ก่อนแล้วกันเพราะว่า มันข้ามขั้นตอนไปอะ ขั้นตอนเปิดไหเมื่อกี้ มันเหลือ2ใช่ไหมแล้วผมเปิดไม่ได้1ครั้ง แล้วพอมาเปิดอีกครั้งจาก2เหลือ0ทั้งที่เป็นการเปิดครั้งเดียว เอาละครับเดี๋ยวก็ขอปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าไลฟ์เดี๋ยวคงไลฟ์ต่อ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ Stop.